รปภ.คืนแรก เมื่อแค่ทำนาที่บ้าน มันไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้อยู่ดีกินดีได้ ก็เลยจำเป็นต้องออกเดินทางข้ามจังหวัดไปหาทำงานที่จังหวัดอื่น ที่มันพอจะมีงานให้สามารถหารายได้ได้ ซึ่งจะมากจะน้อย มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเราแล้วล่ะว่า จะมีปัญญาหางานอะไรที่มันสบายๆทำหรือเปล่า เด็กบ้านนอกคอกนาที่ไม่เคยได้เดินทางข้ามจังหวัดอย่างผม นี่เป็นครั้งแรกของชีวิตก็ว่าได้ ที่ได้ออกมาทำงานนอกบ้านแบบนี้ อาจจะเสี่ยงหน่อยแต่ก็ต้องลองทำแล้วครับ ไม่งั้นลูกเมียก็ต้องอดตายอย่างช่วยไม่ได้แน่นอน นาที่บ้านก็ทำได้แค่ปีละครั้ง เพราะไม่มีแหล่งน้ำที่ช่วยในการทำเกษตรอย่างเช่นทุ่งนา อาศัยแค่น้ำฝนทำนาปีละครั้งก็เท่านั้น ลูกชายตัวเล็กๆกำลังจะโตขึ้นมา เดี๋ยวก็ต้องเข้าโรงเรียนอีก ค่าใช้จ่ายมีแต่เพิ่มขึ้นไม่มีลดแล้วจะอยู่กันยังไง มันก็เลยต้องออกมาเสี่ยงดวงกันสักหน่อยว่าจะเป็นยังไง แล้วแต่วาสนา ผมนั่งรถทัวร์เดินทางไปลงที่บขส.จังหวัดหนึ่ง โดยที่ยังไม่รู้หรอกว่าจะไปทำงานอะไรและจะพักอยู่ที่ไหน โดยความที่มีเงินติดตัวแค่ 2,000 บาท จะให้ไปหาห้องเช่าที่ไหนดี แต่ผมมันไม่ใช่คนที่อับโชคอะไรขนาดนั้น พอดีว่าได้ไปเจอคนรู้จัก เป็นรุ่นพี่ที่เรียนหนังสืออยู่โรงเรียนมัธยมด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นเหตุบังเอิญ ที่พี่เขาถูกคู่อริเล่นงาน แล้วด้วยความที่ผมนั้นไม่ค่อยที่จะชอบเห็นคนถูกรังแก ก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วย จึงได้รู้จักกันมาตั้งแต่วันนั้น มาวันนี้พี่แกเห็นผมยืนโลเลไม่รู้จะไปทางไหนดี ก็เลยเดินเข้ามาทัก ผมก็เลยบอกไปว่า มีงานให้ผมได้ไปทำให้ครับพี่ อุตส่าห์ดันด้นมาจากบ้านนอกมาขนาดนี้แล้ว ถ้าจะให้จูบ้านเฉยๆลูกเมียก็ต้องอดตายไม่มีอะไรซื้อกินแน่นอน พี่แกก็เลยบอกว่าดีเลย งั้นก็มาทำงานเป็นรปภ.กับพี่ก็ได้ ตอนนี้เขากำลังขาดคนเดี๋ยวจะพาไปสมัคร มีที่พักให้หลับนอน ไม่ต้องไปลำบากหาห้องเช่าให้มันเปลืองตังค์ ผมก็เลยได้ทำงานอย่างง่ายดาย อีกอย่างคนเคยเป็นทหารเกณฑ์เก่าอย่างผมนั้น หัวหน้าจึงรับเขาทำงานอย่างรวดเร็ว ช่วงใหม่ๆนั้นก็ต้องไปฝึกตามหลักเกณฑ์ของรปภ.ดีที่หัวหน้ายังจ่ายเงินเดือนให้ปกติ ไม่งั้นก็อาจจะลำบากได้ในช่วงที่ต้องยังไปฝึกเป็นรปภ.
จนกระทั่งผ่านการฝึกเรียบร้อย ได้เป็นรปภ.อย่างเต็มตัว งานแรกที่ผมได้ไปทำนั้นก็คือ งานเฝ้าโกดังแห่งหนึ่งครับ ซึ่งมันจะเป็นกะกลางคืน หัวหน้าให้ไปเข้างาน 2 ทุ่มออก 8 โมงเช้า พร้อมกับรปภ.คู่กะอีกคนหนึ่ง ซึ่งงานนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่เฝ้าสินค้าในโกดังเท่านั้น ประมาณ 1 ทุ่ม หลังจากที่กินข้าวแต่งตัวใส่ชุดรปภ.เรียบร้อย ผมก็เดินไปสถานที่ทำงานในทันที กลัวว่าคืนแรกจะเข้างานสายอะไรแบบนั้น เพราะถามหัวหน้าดีแล้วว่า โกดังแห่งนี้มันอยู่ที่ไหน รุ่นพี่ที่เป็นคนฝากงานให้ผม แกก็มาอธิบายเส้นทางนิดหน่อย กลัวว่าผมจะไม่รู้จัก ยิ่งมาครั้งแรกด้วย กลัวว่าจะหลงทางมากๆ จนคิดว่าผมไปถูกอย่างแน่นอน หลังจากที่พร้อมแล้ว ผมก็เดินออกจากห้องพักไปตามเส้นทางที่ได้ศึกษามาอย่างดี แต่ผมดันซวยเลี้ยวผิดซอย ก็เลยต้องเดินเปลี่ยนเส้นทางอยู่นาน จนกระทั่งมาเข้างานสายจนได้ ผมไปถึงโกดังแห่งนั้นประมาณ สองทุ่มสิบห้า นาที พอไปถึงโกดังที่ทำงาน มันกลับไม่มีใครอยู่ในป้อมยามเลยสักคนเดียว ผัดกลางวันก็คงจะพากันกลับบ้านไปหมดแล้ว ส่วนรปภ.คู่กะ ก็อาจจะเดินออกตรวจดูความเรียบร้อยในโกดังแห่งนั้นแล้วมั้ง ผมก็เดินไปลงเวลาในป้อม แต่ทันใดนั้นเอง มันก็มีมือมาจับที่หัวไหล่ จนสะดุ้งตกใจรีบหันไปมอง ก็เห็นเป็นพี่รปภ.คนหนึ่งยืนหันหลังให้ไม่ได้พูดอะไร ผมกำลังจะเอ่ยปากแนะนำตัวสักหน่อย จะได้รู้จักกันเอาไว้ ทำงานด้วยกันจะได้สบายใจ แต่พี่รปภ.คนนั้นกลับเดินออกจากป้อมไป ผมก็ไม่ได้คิดอะไร พี่แกอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็ได้มั้ง หัวหน้าก็อธิบายงานแล้วนี่ว่าไม่ต้องไปทำอะไร ให้นั่งเฝ้าอยู่หน้าป้อมอย่างเดียวก็ได้ ถ้าอยากเดินสำรวจดูรอบๆโกดังก็ไปเดินดูได้ มันก็เป็นธรรมดาแล้วครับ ถ้าจะนั่งเฉยๆไม่ได้เดินสำรวจรอบๆที่ทำงาน ว่ามันเป็นยังไงก็อะไรอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจเดินออกไปดูสักหน่อยดีกว่า อยากจะรู้เหมือนกันว่า พี่รปภ.คู่กะคนนั้นแกเดินไปไหน จากที่มองดู โกดังมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย เดินไม่นานก็คงจะรอบโกดังแห่งนี้แล้ว อย่างน้อยๆก็จะได้รู้ว่าห้องน้ำมันอยู่ที่ไหน เวลาปวดหนักปวดเบาขึ้นมา จะได้วิ่งไปเข้าถูก ด้านหน้าทางเข้านั้นก็ปิดประตูเอาไว้แล้ว คงไม่มีอะไรหรอก ผมก็เลยเดินสำรวจดูรอบๆโกดังแห่งนี้ เดินไปตามที่พี่รปภ.คนนั้นเดินไป อากาศคืนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นสบายครับ ไม่ได้ร้อนอบอ้าวอะไรเหมือนอย่างที่คิด อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่นอกๆเมืองหรือเปล่า ไม่ได้มีปูนล้อมรอบบริเวณ มันก็เลยพอจะมีความชื้นจากทุ่งหญ้าที่อยู่ข้างๆโกดัง ผมเดินสำรวจไป จนได้ไปเห็นห้องน้ำที่ตั้งอยู่ด้านข้างติดกับกำแพง ซึ่งด้านหลังโกดังแห่งนี้มันไม่มีอะไร เป็นแค่กำแพงที่ค่อนข้างจะสูง มีหน้าหัวหน้าถึงได้บอก ไม่ต้องเดินสำรวจดูอะไรก็ได้ เพราะมันคงไม่มีใครที่จะสามารถเข้ามาแอบขโมยอะไรในโกดังแห่งนี้ได้แน่นอน กำแพงมันสูงสักขนาดนั้น ผมเดินดูรอบๆโกดังแห่งนั้นไป แต่กลับไม่เห็นพี่รปภ.คู่กะคนนั้น ไม่รู้ว่าแกเดินหายไปไหน จะคุยทำความรู้จักกันสักหน่อยก็ไม่ได้หยิ่งชิบหายเลย แต่อีกใจก็คิดว่า พี่แกก็มาสะกิดไหล่แล้วนี่นะ แกอาจจะเป็นคนพูดน้อยก็ได้มั้ง คนเรามันก็มีหลายรูปแบบหลายนิสัยแบบนี้แหละ ซึ่งผมเองก็อาจจะเป็นพวกที่พูดมากหน่อย ถ้าได้พูดแล้ว มันก็เหมือนเป็นการได้ปลดปล่อยความอัดอั้นที่มีอยู่ในใจ ผมก็ดันคิดอะไรไปเรื่อย จนกระทั่งวนมาถึงหน้าโกดัง ที่ตอนนี้ปิดประตูเอาไว้ สายตาก็หันไปมองดูป้อมยามที่อยู่ใกล้ๆประตู ผมเห็นพี่รปภ.คนนั้นยืนอยู่ เลยคิดว่าพี่แกก็คงอยากจะเดินสำรวจดูความเรียบร้อยภายในโกดังนั่นแหละ เป็นรปภ.มันก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเข้มแข็ง กินเงินเดือนเขาจะให้มานั่งเฝ้าป้อมอยู่เฉยๆมันก็เกินไป พ่อแม่ของผมก็เคยบอกสอนมาอย่างดีว่า อย่าเอาเปรียบคนอื่น ต้องทำงานให้คุ้มค่าจ้าง พี่แกก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ ผมกำลังจะเดินเข้าไปในป้อมเหมือนกัน แต่มันก็มีเสียงคนมาเคาะที่หน้าประตูใหญ่เลยต้องหันไปมอง กับเห็นมีคนยืนอยู่ ผู้ชายคนนั้นรีบพูดขึ้นมา เปิดประตูให้ผมหน่อยครับ ขอโทษนะที่มาเข้างานสาย พอดีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดหน่อยนะ ผมสะดุ้งเล็กน้อยที่เขาบอกว่าขอโทษนะที่มาเข้างานสาย เฮ้ยมันอะไรกัน เลยรีบเดินไปเปิดประตู พอได้เห็นชัดๆ คนคนนี้เขาก็ใส่ชุดรปภ.เหมือนกันกับผม ผู้ชายคนนั้นรีบยกมือขึ้นมาสวัสดี เขาบอกอีกว่าขอโทษจริงๆที่ผมมาเข้างานสาย พอดีว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มานั้นมันประสบอุบัติเหตุ กว่าจะเคลียร์กันเสร็จ ก็เลยได้เข้างานช้าเป็นชั่วโมงเลย คุณเป็นรปภ.คู่กะกลางคืนกับผมสินะ ที่เพิ่งมาทำงานวันแรกหัวหน้าได้บอกอยู่ ผมชื่อบอยนะยินดีที่ได้รู้จัก เมื่อได้รู้ว่าเขาคนนั้นเป็นรปภ.คู่กะกันกับผม มันก็ทำเอาสงสัยไม่ใช่น้อย แล้วพี่รปภ.ที่เห็นอยู่ในป้อมนั้นเป็นใครกันล่ะ ผมรีบหันไปมองที่ป้อม ที่ตอนนี้มันกลับว่างเปล่าไม่มีใครเลย พี่รปภ.คนนั้นหายไปไหนอีกแล้วรปภ.คู่กะที่ชื่อบอย เห็นผมยืนนิ่งไม่พูดอะไร แถมยังหันหน้าไปมองที่ป้อมยาม เขาก็เลยพูดขึ้นมาอีกว่า มีอะไรหรือเปล่าครับ ที่ป้อมมันมีอะไรเหรอเห็นมองจัง เป็นรปภ.ที่นี่มันสบายมากเลยนะ แทบไม่ต้องทำอะไรนั่งอยู่ในป้อมได้อย่างสบาย รอตอนเช้าให้รปภ.กะกลางวันมาเปลี่ยนก็เท่านั้น ถ้าง่วงก็เงียบหลับได้เลยไม่มีใครว่าแน่นอนรปภ.คู่กะกันกับผม เขาพูดออกมาซะยืดยาว ผมก็เลยต้องรีบตอบบ้างแม้จะยังแปลกใจอะไรบางอย่างอยู่ก็ตาม ผมชื่อหนุ่มนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาทำงานอะไรแบบนี้ จากนั้นพวกผมทั้งสองคนก็พากันเดินคุยกันเข้าไปในป้อม ที่ตอนนี้พี่รปภ.ที่ผมเห็นยืนอยู่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมยังไม่มีโอกาสได้ถามรปภ.คู่กะ จนกระทั่งได้นั่งอยู่ในนั้นไม่มีอะไรจะพูดกันแล้ว เลยพูดถามออกไปรปภ.ที่มาเฝ้าอยู่ที่นี่เข้ากะละกี่คนกันแน่ บอยก็ทำหน้างงๆที่ผมถามออกไปแบบนั้น ก่อนที่เขาจะบอกว่าสองคนไง มีแค่ผมกับคนนี้แหละจะมีใครได้อีกถ้าไม่ใช่พี่ บอยพูดเท่านั้น ก่อนที่จะเงียบไปหันซ้ายมองขวาทำท่าเหมือนจะกลัวอะไรบางอย่าง บอยบอกว่าไม่พูดดีกว่า รอพรุ่งนี้เช้าตอนออกงานเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมก็เลยไม่ได้อะไรอีก ถึงแม้จะสงสัยว่าพี่รปภ.ที่ผมได้เห็นนั่นแกเป็นใครกัน แล้วทำไมถึงยังไม่กลับบ้านไปนอน ถ้าออกงานแล้วยังจะมาทำงานอีกเพื่ออะไรกัน หรือว่าพี่แกจะมาเฝ้ารอผมมาเข้างานหรือเปล่า เลยยังไม่ได้กลับ พอเห็นผมมาพี่แกก็เลยกลับไปแล้วมั้ง ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องทำตัวลึกลับขนาดนั้นก็ไม่รู้ ผมกับบอยก็พากันนั่งคุยกันไปตามประสา จนประมาณ5 ทุ่ม ผมก็เกิดรู้สึกปวดฉี่ขึ้นมาจะเดินไปเข้าห้องน้ำพอเดินออกไปจากป้อม บอยก็ถามขึ้นมาจะไปไหนเข้าห้องน้ำเหรอ ไปฉี่ที่หลังป้อมก็ได้ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำที่โกดังหรอกมันไกล ผมก็เลยเดินไปที่ด้านหลังของป้อม ในใจก็คิดว่า มันมีห้องน้ำซ่อนอยู่ด้วยเหรอไม่อยากจะรู้ว่ามีเลย แต่พอเดินไป มันก็เป็นพื้นหญ้าเล็กๆไม่เห็นจะมีห้องน้ำอะไรเลยนี่นะ จะให้ฉี่ปล่อยใส่หญ้าเลยหรือไง เดี๋ยวก็เหม็นเข้าไปในป้อมให้ตัวเองนั่งสูดดมหรอก ฉี่คนมันเหม็นยิ่งกว่าฉี่หมาฉี่แมวซะอีก เลยจะเดินไปเข้าห้องน้ำดีๆดีกว่า ผมเห็นบอยเดินออกไปสูบบุหรี่แถวๆหน้าประตูทางเข้า ก็เลยไม่ได้ชวนเขาไปเข้าห้องน้ำด้วยกัน อีกอย่าง ผมก็ไม่ได้เป็นคนกลัวผีอะไรอยู่แล้ว ตอนที่อยู่บ้านนอกคอกนา ผมก็เคยออกไปหาปูหาปลาในตอนกลางคืนบ่อยๆ ก็ไม่เคยจะได้เห็นอะไร แค่นี้จึงรู้สึกสบายสบายจิบจิบ ถึงแม้จะมีไฟเปิดอยู่แค่บางจุดก็ตาม แต่มันก็พอจะมีแสงสว่างให้ได้มองเห็นอยู่ พอเดินไปกำลังจะถึงห้องน้ำที่ว่า ผมก็เห็นพี่รปภ.คนนั้นเดินออกจากห้องน้ำไป มันก็ยิ่งสร้างความแปลกใจให้ผมอีกครั้งว่า ทำไมพี่แกถึงยังไม่กลับบ้านล่ะ แล้วพี่แกไปเฝ้าอยู่ที่ไหนกัน ทำไมถึงไม่มาอยู่ในป้อมด้วยกัน เลยคิดว่าเดี๋ยวเดินไปถามบอยก็น่าจะได้รู้คำตอบเองแล้วมั้ง ผมเลยเดินไปเข้าห้องน้ำ ที่ตอนนั้นของเสียในร่างกายมันอยากจะออกเหลือเกิน ไม่รู้ว่าจะด้านหน้าหรือว่าด้านหลังดี หรืออาจจะออกทั้งสองทางพร้อมกันก็ได้ แต่พอเลี้ยวเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บ ผมกลับเห็นมีร่างของใครบางคน กำลังนอนอยู่ที่พื้น เฮ้ยเขาเป็นอะไร คนคนนั้นใส่ชุดรปภ.เหมือนกันกับผม ด้วยความตกใจที่ได้เห็นคนเป็นอะไรก็ไม่รู้มานอนหมดสติอยู่ที่พื้นห้องน้ำแบบนั้น มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกรนลานไม่ใช่น้อย เกิดอะไรขึ้น แม้ว่าจะเคยผ่านการฝึกมาแล้วก็ตาม ผมรีบวิ่งเข้าไปดูคนที่นอนอยู่ที่พื้นในห้องน้ำ พอพลิกตัวของเขาขึ้นมา ได้เห็นใบหน้าก็แทบจะสิ้นสติ นี่มันพี่รปภ.คนนั้นนี่นะ ผมไม่ได้ดูอะไรมากครับ รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำ ในใจก็คิดว่าต้องรีบโทรไปเรียกรถพยาบาลมาช่วยเหลือเดี๋ยวจะไม่ทัน พอวิ่งไปถึงป้อมยาม กำลังจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทร บอยรปภ.คู่กะกันกับผมเขากลับร้องถามขึ้นมา จะโทรไปไหนเหรอ ผมก็รีบบอกไป เรียกรถพยาบาลนะสิ มีรปภ.นอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำต้องรีบไปช่วยไม่งั้นเขาอาจแย่แน่ บอยเดินมาจับโทรศัพท์ของผมวางลง ก่อนที่จะถามอย่างหน้าตาเฉยชาว่า พี่รปภ.ที่นอนอยู่พื้นห้องน้ำใช่ไหม ไม่ต้องไปสนใจหรอก แกตายไปแล้ว ไม่งั้นเองจะได้มาทำงานอยู่ที่นี่หรอ ผมถึงกับสะดุ้งกับคำพูดของบอยในทันที เริ่มคิดประติดประต่อ ผมเพิ่งเห็นพี่แกเดินออกไปจากห้องน้ำไม่ใช่หรอ แล้วทำไม ถึงจะไปนอนที่พื้นห้องน้ำได้ บอยมันเดินมาตบไหล่ของผมบอกว่า เอ็งได้เจอผีแล้วล่ะเพื่อน แต่ไม่ต้องคิดมากแกไม่ทำอะไรหรอก พี่รปภ.คนนั้นเขาขยัน ก็เลยยังมาทำงานอยู่ทุกวันแค่นั้นเอง ในระหว่างที่คิดว่าอยากจะเดินกลับไปดูในห้องน้ำนั้นอีกสักหน่อย ว่ามันจะมีร่างของพี่รปภ.คนนั้นนอนอยู่อีกหรือเปล่า ที่หน้าประตูเหล็กทางเข้า มันก็มีเสียงคนมาเคาะเรียก ผมก็เลยต้องเดินไปดู อยากจะรู้ว่าใครมาเคาะเรียกในเวลานี้ หรือว่าหัวหน้าจะแวะมาดูหรือเปล่า แต่พอเปิดประตูออกไป ผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ในสภาพค่อนข้างจะสะบักสะบอม เขาใส่ชุดรปภ.เหมือนกันกับผม มันยิ่งสร้างความประหลาดใจให้ผมอีกแล้ว หันไปมองดูบอยที่อยู่ในป้อมตอนนี้กลับไม่เห็นแล้วไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน ผู้ชายใส่ชุดรปภ.คนนี้บอกว่า ขอโทษจริงๆ ผมขี่รถประสบอุบัติเหตุนอนสลบสไลไม่รู้เรื่อง ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนนี้ เลยรีบขี่รถมานี่แหละต้องขอโทษจริงๆมันก็ถึงกับทำให้ผมงงไปหมดแล้วล่ะครับ ใครเป็นรปภ.คู่กะกันกับผมกันแน่ แล้วรปภ.ที่ชื่อบอยคนนั้นล่ะเขาเป็นใคร ผมถึงกับผงะถอยหลังออกมา กลัวว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าจะไม่ใช่คนจริงๆนะสิครับ เอาตามตรงตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร บอยที่นั่งคุยกับผมตั้งหลายชั่วโมง ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน ผมตั้งสติถามรปภ.คนนั้นออกไปว่า แล้วรปภ.ที่ชื่อบอยล่ะครับเขาก็มาเข้างานเหมือนกันนะ ทำไมกะกลางคืนถึงได้มีคนเข้างานพร้อมกัน3 คนแบบนี้ ผู้ชายคนนั้นได้ยินคำว่าบอย เขาก็มีสีหน้าตกใจไม่ใช่น้อย ก่อนที่จะยื่นอะไรบางอย่างมาให้ผมดู มันเป็นรูปถ่ายหน้าศพของใครบางคน พอได้มองดูดีๆเฮ้ย นี่มันรูปถ่ายหน้าศพของบอยนี่นะ มันก็ทำให้ผมนึกกับเขาอ่อนเลยแล้วครับรปภ.คนนั้น ก็เลยพาผมเข้าไปในป้อมยาม เขาเดินกระเพกกระเพกแขนขามีรอยถลอกไม่ใช่น้อย ก่อนที่จะแนะนำตัวเองว่าชื่อหอย เป็นรปภ.ที่เพิ่งมาทำงานได้แค่อาทิตย์เดียว เข้ามาทำงานก็แทนบอยนี่แหละ เพราะว่าเขาถูกแฟนทิ้ง ก็เลยคิดสั้นกินยาฆ่าตัวตายคาป้อมยามแห่งนี้ ยิ่งได้รู้ว่าบอยนั้นตายอยู่ที่ไหน มันก็ยิ่งทำให้ผมขนลุกขึ้นมาทั้งตัว จึงได้แต่นั่งทำใจอยู่แบบนั้นสักพัก หลังจากที่ได้นั่งทำใจได้แล้ว ผมก็เลยถามหาพี่รปภ.อีกคนที่ได้เจอ หอยก็บอกว่า พี่คนนั้นแกเป็นคนบ้า ที่ชอบแต่งตัวเป็นรปภ.เป็นญาติของเจ้าของโกดัง ก็เลยมาอยู่ในโกดังแห่งนี้ แกมักจะเดินไปเดินมาไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องไปสนใจถึงว่าแกจะเป็นคนบ้าแต่ก็ชอบที่จะทำตัวลึกลับหน่อย ก็ได้หลายคนที่ได้เห็นแกก็คิดว่าอาจจะเป็นผี มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย นึกว่าตัวเองจะได้เจอสองเด้งในคืนเดียวสั้นแล้ว ซึ่งคืนนั้น มันก็เป็นคืนรับน้องของผมซะจริงๆ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร คนที่คิดว่าเป็นผีกลับเป็นคน ส่วนคนที่คิดว่าเป็นคนเขากลับเป็นผีได้ซะแบบนั้น และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด